ว่าชายแท้ถูกนำมาใช้บ่อยมากในกลุ่มชายรักชายของพวกเรา ชายแท้มันคืออะไร ชายแท้มันเป็นยังไง มาลุงจะเล่าให้ฟังคำว่าชายแท้ที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่2นัยยะนัยยะแรกคือคำว่าชายแท้ในกลุ่มสาธารณะกำลังดังในกลุ่มของชายหญิงทั่วไปเพิ่งจะถูกนำมาใช้ตามโลกโซเชียลต่างๆเมื่อไม่นานมานี้นี่เองมีความหมายในเชิงส่อเสียดต่อว่ากึ่งๆเป็นคำด่าประมาณนั้นหมายถึงพฤติกรรมการแสดงออกของผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่มีแนวคิดผู้ชายเป็นใหญ่มีทัศนคติไม่ดีกับเพศหญิงกดขี่เหยียดเพศและมีแนวโน้มเรื่องการไม่ยอมรับเรื่องการรักร่วมเพศอีกด้วยชอบแสดงอำนาจชอบใช้กำลังชอบคิดว่าตัวเองอยู่เหนือเพศอื่นก้าวร้าวและรุนแรงยังไม่ตระหนักถึงความเท่าเทียมทางเพศเป็นการแสดงออกเชิงนิสัยบางคนเขาก็เรียกว่าความเป็นชายเป็นพิษแบบนี้จะถูกเรียกว่าพวกมีนิสัยชายแท้หรือไอ้ชายแท้ซึ่งในนัยยะเนี่ยลุงจะไม่พูดถึงก็แล้วกันนัยยะที่2คือคำว่าชายแท้ในกลุ่มชายรักชายของพวกเราเนี่ยแหละเป็นความหมายเชิงแบ่งแยกเพศสภาพกำหนดอัตลักษณ์และรสนิยมทางเพศแต่ไม่ได้หมายถึงเพศกำเนิดนะครับเพราะโดยเพศกำเนิดแล้วทุกคนที่เกิดมาแล้วมีน้องชายเนี่ยทุกคนเป็นชายแท้หมดแหละซึ่งอัตลักษณ์และรสนิยมทางเพศของชายแท้ก็คือชายที่มีความต้องการจะชอบหรือรักกับเพศที่ตรงข้ามกับตัวเองเท่านั้นนั่นก็คือเพศหญิงชายแท้จะไม่ชอบเพศเดียวกันครับเพราะนั่นคือเกย์ชายแท้จะไม่ชอบทั้งเพศหญิงและเพศชายไปพร้อมๆกันเพราะนั่นคือไบเซ็กชวลชายแท้บางคนเนี่ยสามารถที่จะมามีอะไรกันบนเตียงกับเกย์หรือสาวสองได้นะแต่จะมามีก็เพราะความใคร่หรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนเท่านั้นไม่ได้เกิดจากความชอบหรือว่าความรักเป็นพื้นฐานแต่อย่างใดในขณะเดียวกันชายแท้บางคนน่ะก็ไม่สามารถที่จะมีอารมณ์ร่วมกับเพศเดียวกันได้แม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเซ็กส์ก็ตามซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรครับขึ้นอยู่กับมุมมองทัศนคติและปัจจัยประกอบอื่นๆของแต่ละคนไปก็เหมือนกับเกย์บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบไปมีอะไรกับชายแท้นะครับถึงจะมีน้อยแต่มีนะสรุปก็คือเกย์ชอบผู้ชายไบชอบได้ทั้งผู้ชายและหญิงทั้งสองประเภทนี้จัดอยู่ในกลุ่มของ LGBT ชายแท้เขาจะชอบผู้หญิงอย่างเดียวและไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ LGBT คำถามก็คือทำไมเกย์หรือสาวสองจำนวนมากถึงชอบที่จะไปมีอะไรกับชายแท้มากกว่าที่จะไปมีอะไรกับเกย์ด้วยกันเองลุงคิดว่ามันน่าจะเป็นมายาคติของคนรุ่นเก่าๆมากกว่านะเพราะเกย์รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคำว่าชายแท้สักเท่าไหร่แต่เขาจะให้ความสำคัญกับตัวตนตัวบุคคลที่เขาไปชอบหรือไปรักมากกว่าชอบก็คือชอบรักก็คือรักครับเขาไม่สนใจหรอกครับว่าจะเป็นชายแท้หรือไม่แท้แต่มายาคติเก่าๆของเกย์ยุค 90 หรือก่อนหน้านั้นค่อนข้างจะมีการให้คุณค่าบทบาทหรือเปรียบเทียบสถานะของเกย์ด้วยกันเองที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเช่นคำพูดที่ว่าหน้าตาดีๆเสียดายไม่น่าออกสาวเลยความหมายแฝงก็คือเกย์แมนๆดีกว่าเกย์สาวๆ หุ่นก็ดีของโคตรใหญ่เลย เสียดายเป็นรับเฉยเลยความหมายแฝงก็คือเกย์รุกดีกว่าเกย์รับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันมีการเปรียบเทียบกันอะไรประมาณนั้นในยุคก่อนๆในมายาคติที่ทำให้เกย์สมัยนั้นภาคภูมิใจก็คือ การได้ไปมีอะไรกับชายแท้ หรือว่าได้ชายแท้มาเป็นแฟน รู้สึกว่าเจ๋งกว่าการที่จะไปมีอะไรกับเกย์ด้วยกันการเป็นแฟนกับเกย์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเกย์เขาชอบผู้ชาย มีอะไรกับชายแท้หรือเป็นแฟนกับชายแท้เนี่ยมันไม่ปกติครับ เพราะชายแท้เขาชอบผู้หญิง อย่างหนึ่งรู้สึกว่าชายแท้มีความเป็นชายสูงแมนกว่าเกย์ด้วยกัน รู้สึกว่าดีใจภูมิใจ และอยากอวดเพื่อนฝูงหรือคนอื่นว่าเฮ้ยกูได้ชายแท้นะเว้ย ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วไอ้ที่ได้มานะชายแท้หรือไม่แท้ก็ยังไม่รู้เลยครับ ผู้ชายที่เขาเตะบอลเล่นกีฬา adventure ทำตัวลุยๆ ท้าต่อยท้าตี สักเต็มตัวทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ คิดว่าเขาเป็นชายแท้ จริงแล้วเขาอาจจะเป็นอีแอบหรืออาจจะเป็นเกย์ที่ไม่แสดงออกก็ได้เกย์บางคนเนี่ยแมนกว่าผู้ชายอีกนะครับ แม้แต่ผู้ชายที่จีบสาวไปทั่วเจ้าชู้มีแฟนผู้หญิงหลายคนต่อให้มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วก็ตาม จริงๆเขาอาจจะเป็นไบเซ็กชวลก็คือชอบได้ทั้งผู้หญิงและชอบได้ทั้งผู้ชาย หรืออาจจะเป็นเกย์ที่จำเป็นต้องแต่งงานจำเป็นต้องมีครอบครัวด้วยฐานะหรือว่าหน้าตาทางสังคมมันบังคับใช้ชีวิตแบบชายแท้ดูโคตรเหมือนชายแท้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นชายแท้เสมอไปนะครับงั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับลุงว่าคนไหนเป็นชายแท้จริง ๆคำตอบก็คือ 1. เราดูไม่รู้หรอกครับ คนที่จะรู้ว่าเขาเป็นชายแท้หรือเปล่า คือเจ้าตัวเขาเองนั่นแหละ ที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ดีที่สุด ว่าชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย ชอบทั้งสองอย่าง หรือชอบได้หมดไม่สนว่าเป็นเพศไหน ก็คือชายแท้ เกย์ไบเซ็กชวลแล้วก็แพนเซ็กชวลตามลำดับ เรื่องพวกนี้มันอยู่ในจิตใจ แล้วเราจะไปเห็นจิตใจเขาได้ยังไงอ่ะจริงไหมครับ 2. แล้วจะรู้ไปทำไม รู้แล้วได้อะไรครับคำว่าชายแท้เนี่ยเอาไว้พูดเพื่อบ่งบอกอัตลักษณ์หรือรสนิยมทางเพศก็พอ อย่าไปให้ความสำคัญเกินจริงกับคำคำนี้กันเลยครับ ถึงยุคนี้แล้วมาไกลเกินกว่าที่จะต้องมาติดอยู่ในมายาคติเก่าๆที่ว่ารุกดีกว่ารับ แมนดีกว่าสาว ชายแท้ดีกว่าเกย์ blah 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 เหล่านี้แล้วครับเกย์แมน เกย์สาว เกย์รุก เกย์รับ ชายแท้ชายไม่แท้ใดๆก็ตาม สิทธิความเป็นคนของทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน มีในตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นกันทุกคน ไม่มีแบบไหนดีกว่าแบบไหน แต่ถ้าส่วนตัวคุณชอบแบบไหนมากกว่าแบบไหน อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง จริง ๆ แล้วถ้าพวกเราอยากยกระดับ LGBT A ถึง Z+ ให้เกิดความเท่าเทียมกับเพศสภาพชายหญิงทั่วไปในสังคมสิ่งแรกเลยก็คือต้องยอมรับความเท่าเทียมกันในหมู่ของชาวเราให้ได้ซะก่อน เลิกเหยียดกันเอง เลิกแบ่งชนชั้นกันเอง เลิกกดกันเอง เราจะได้พัฒนาเร็วยิ่งยิ่งขึ้นไป แบบนี้จะดีกว่าไหมครับ 3. เป็นเกย์ไปคบกับชายแท้เนี่ยมันไม่ได้ดีเสมอไปนะเกย์ที่ไปหลงรักชายแท้บทสรุปจะเป็นยังไง เคยทำคลิปไว้แล้วครับใครไม่เคยดูย้อนกลับไปดูได้บางทีก็ต้องปล่อยให้เขาได้ทำหน้าที่ตามธรรมชาติของเขาบ้างประชากรเกย์ทุกวันนี้ก็เยอะมากพอละเหลือชายแท้จริงๆไว้ให้ผู้หญิงเขาบ้างมัวแต่แย่งกันเดี๋ยวมวลมนุษยชาติจะสูญพันธุ์เอานะครับ 4. ความหลากหลายและความลื่นไหลทางด้านรสนิยมทางเพศรวมถึงด้านอื่นๆไม่ว่าจะการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆไปยันถึงเรื่องเพศรถบนเตียงณโลกปัจจุบันเนี้ยมันมีเยอะแล้วก็มีหลากหลายมากเราก็ไม่ควรเอามุมมองหรือกรอบความคิดเดิมๆของเราเพียงฝั่งเดียวไปตีตราหรือว่าตัดสินคนอื่นว่าเขาผิดหรือว่าถูกใช่หรือไม่ใช่เช่นเห็นผู้ชายเขาใส่ชุดผู้หญิงเขาใส่กระโปรงก็ไปตัดสินว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ชายแท้ละทั้งที่ความเป็นจริงมันเป็นแค่แฟชั่นหรืออาจจะเป็นความชอบส่วนตัวเห็นผู้ชายไปมีอะไรกับเกย์เป็นฝ่ายรับอีกต่างหากก็บอกว่าแบบเนี้ยไม่ใช่ชายแท้ชัวร์ผู้ชายที่ไหนจะมามีอะไรกับผู้ชายด้วยกันเป็นฝ่ายรับอีกต่างหากเป็นเกย์แน่นอนเห็นเกย์กับสาวสองเขาคบเป็นแฟนกันก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้สองเพศเนี้ยมันจะมาคบกันเป็นแฟนได้ยังไงมันไม่ได้รักกันจริงๆหรอกมันแสดงละครกันมากกว่าหรือไม่ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไอ้โน่นก็ไม่ถูกยึดความคิดตัวเองถูกต้องเป็นหลักอยู่ฝั่งเดียวไม่ยอมรับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศไม่เชื่อเรื่องความหลากหลายทางเพศโถโถโถไอ้ชายแท้ปีนี้มัน 2024 แล้วนะโลกเขาไปถึงไหนกันแล้วเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆบ้างก็จะดีนะทั้งหมดทั้งมวลก็คือนิยามของคำว่าชายแท้จากมุมมองของลุงใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเห็นต่างกันได้ครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถือว่ามาแชร์กันลุงจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์บทสรุปของคำว่าชายแท้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันอีกที EP หน้าครับ